ที่ไปบ้านด้วยแหละ อ๋อเสียงรถลูกค้า เขาเจ้ามากลูกคนดอกบ่เกี่ยวกับข่อยดอก ข่อยใน งานบ่ได้เกี่ยวกับเขาเจ้า มีพนักงานอยู่นี่ประจำอยู่ พนักงานมาทำมา ที่สามเฮ็ดงานนี่แหละ แต่น่าจะเป็นรถลูกค้าแม่นรถลูกค้า ปาดข้อยคืออยากนอนแฮงแท้ เมื่อเช้าข้อยเป็นโรคอิหยังข้อยเป็นแต่อยากนอน ง่วงมาก อันนี้เห็นอันนี้เห็นธรรมชาติ อันนี้ก็ทุ่งนาเขาเจ้า ที่เพิ่นไปหมดนี่เจ้าของที่เพิ่นอยู่ไสบุ <coughs> ของเพิ่นไปหมด ย่างส่ำนี้ก็เมื่อย ต้นไม้นี่เฒ่ากว่าข้อย ต้นนี่เฒ่ากว่าข้อยเดะนี่ จักต่อยหลายรอบแล้วต่อยหลายคนแล้ว โอ้บ่ได้เห็นหุ่งดอก กี่โมงอ๋อสิบโมงยี่สิบจ้า พักผ่อนบ้างไหม พักบ่ได้มื้อเจ้า พักก็คือไปต่อยอย่างเดียว หรือเดี่ยงจั่งซี้นะ บ่ได้แซงเจ้าของเดะ เพราะว่าหยัง มันพักไม่ได้หรอก พักไม่ได้เลยชีวิตนี้อะ มันต้องทำมันต้องหา มันต้องเป็นต้องหาต้องใช้แหม มันจำเป็นต้องหา เพราะว่า เพราะว่ามันต้องหา หาใช้นี่แหละ เพราะว่ามันต้องหาค่ะ ขนาดผู้เขารวยเขายังหา อันเราพอส่ำนี้นี่หาเช้ากินค่ำเนี่ย อยากนอน โอ๊ย อยากนอนบ่เซา คือจั่งฝนสิตกนี่ แต่อากาศจั่งซี้เข้าป่าโอเค แต่ว่าเวียกเนี่ย เวียกเจ้าของที่วางไว้ตรงนี้ยังบ่แล้ว ขอบคุณค่ะ สวัสดีทุกท่านจ้ะสวัสดีค่ะ มันต้องหาไหม มันต้องหา มันอยู่เฉยไม่ได้ ได้ตืมมาได้แต่ละมือก็ยังดีเพราะค่าใช้จ่าย มนุษย์ทุกคนเนี่ยอยากนำเงิน อยากอย่างอื่นนำแต่ก็อยากนำเงินนำปัจจัยแรกเงินมันต้องใช้ อืม กลับมาไทยวันไหน ยังไม่ทราบค่ะ เพราะยังบ่ฮู้ยังบ่ทราบยังบ่รู้เรื่องอิหยังดอกข้อยให้คำตอบบ่ได้ แต่ประเทศไทยมันเป็นประเทศที่ข้อยเกิดเนาะบ้านเกิดข้อยเป็นคนชาติไทย สัญชาติไทยข้อยก็สามารถไปได้ แต่ประเทศอื่นบ่แม่นข้อยถือสัญชาติข้อยยังไปได้ ก็ไปนั่นแหละ อืม แต่ยังไม่รู้วันค่ะลูกชายรักแม่นกมากค่ะ เออลูกก็ฮักข้อยคือหยังเนี่ยคันหนา มันหนาวแม่เจ้าแม่เจ้าเข้าใจว่ามันแห้งหนาว อาบน้ำก็อาบน้ำอุ่นอาบน้ำเย็นบ่ได้เด้ ข่าวอันใดก็แต่ละข่าว ก็เลยบ่ได้ฮู้อิหยังนำเขาเพราะว่าไม่มีเวลาที่จะได้ดูอะไร ไม่มีเวลาเวลาที่จะ อ่าเขาเรียกว่าอะไรอะ ตามข่าว เพราะว่ากว่าสิกลับมาบ้านก็เป็นเมื่อยในป่า ในป่ายอมรับว่าลงรูปภาพถ่ายนู่นนี่ในบ้านสีฟ้าแล้วก็จบตรงนั้น เพราะว่าไม่มีเวลามาจับโทรศัพท์ฝนอากาศหนึ่งต้องเฝ้าเก็บฝนอากาศโทรศัพท์เราเรากลัวไง เรากลัวว่าเออมันจะเปียก ไม่ได้มีเวลามาคุยกับไผมันแล้วก็ไม่มีเวลาคิดอะไรนะ เพราะว่าอะไรกลับมาบ้านก็ของลงนู่นนี่ก็นั่งพักแล้วก็กินข้าวกับมือว่านนี่ข่อยอยากนอนแห้ง ที่สุด ก็คือนอนเพิ่งมาอาบน้ำมื้อเช้ามื้อคืนนี่บ่ได้อาบน้ำจะมึงเจ้าคิดเบิ่ง ว่าข่อยง่วงเหงาหาวนอนขนาดไหนป๊าดก็เมื่อยแท้ทำไมฉันเหนื่อยคนอื่นเขาก็เหนื่อยเหมือนกันแหละ แต่ว่าความเหนื่อยของแต่ละคนนี่มันก็น่าจะเหนื่อยเหมือนกันแต่ว่าร่างกายสังขารแต่ละคนน่ะมันเป็นจังไดคนที่ไปนำกันเขาแข็งแรงกันหมดเด้ เขาหาโอ้เขาหอบกันออกมาสั่นข่อยสองถังข่อยเกือบบ่ยั่งเป็นคน ข่อยเมื่อยเมื่อยหลายเจ็บคิงตื่นเช้ามานึกว่าถูกตีแม่นข่อยขี้คร้านบ่มื้อเจ้า อืม อาจเป็นไปได้เด้ก็สิขี้คร้านเด้ถ้าแม่ยายนกขี้คร้านนี่จักสิว่าจังไดเด้อ ถ้าแม่ยายนกขี้คร้านนี่ข่อยก็บ่ฮู้ว่าคนขี้คร้านสิมีบนโลกใบนี้บ่ อากาศยังเป็นหน้าร้อนนะคะ แต่อากาศเย็น น่าจะก่อนกำหนดไหม มันมีฝนตกมีแดดนิดนึงนี่ช่วงอาทิตย์นี้มีฝนตกมีแดดแดดนิดนึงแล้วก็ฝนตกแดด แดดพ่อหัว ก็คือฝนตกซะส่วนหลายฝนตกแดด แต่แดดจัดยังไม่มีนะช่วงนี้อ่ะ ตั้งแต่วันจันทร์มา วันอังคารมาแดดจัดไม่มีมีแต่แดดพ่อหุ่มหูพ่อห้อมห้อมพ่ออุ่นๆ แก้วกาแฟข่อยอยู่ไส โอ้ยข่อยคือเป็นอยากนอนแฮงแท้ข่อยเป็นเมื่อยแหม บ้านแม่นกหรือคะ มื้อเจ้าคิดว่าบ้านข่อยบ่เนี่ย ข่อยบ่มีบ้านมื้อเจ้าข่อยบ่มีหยังข่อยมีแค่สังขารที่กำลังจะร่วงโรย ข่อยบ่มีหยังมีแต่ลมหายใจนี่แหละเอาอีหลีบ่ได้เว้าตลกเด้ ข่อยไม่ได้มีทรัพย์สมบัติในไทยในฟินแลนด์นะ ในที่แลนด์ในฟินแลนด์ก็บ่มีในไทยแลนด์ก็บ่มี มีแค่สังขารที่ พร้อมที่จะร่วงโรยพร้อมที่จะชะงักการใช้งาน อยู่ไปข้ามมื้อข้ามเว็น ค่อยไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆในฟินแลนด์ค่อยไม่มี ทรัพย์สมบัติใดๆในฟินแลนด์เน้นนะคะ เน้นค่ะ ข่อยบ่เคยบอกว่าข่อยมีทรัพย์สมบัติในฟินแลนด์ข่อยบ่มีอ่าทรัพย์สมบัติอยู่ไทยที่เป็นกิจจลักษณะถูกต้องตามกฎหมายอ้าวมีของผิดกฎหมายด้วยเหรอ ไม่หมายถึงว่ากิจจลักษณะคือเป็นของตัวเองเลยไม่มีเลย ไม่มีเลย บ่มีโฉนดบ่มีรถ บ่มีบ้าน ที่นี่ก็เช่นกันไม่มีอะไรสักอย่าง รถก็มีแต่เราถือว่าเป็นเป็นทรัพย์สินที่มันไม่สามารถต่อยอดอะไรได้คือไม่สามารถขายทอดตลาดหรือทำเข้าแบงก์ประมูลเอ่ออ่าประเมินค่าราคาได้ ฟังเด้อค่อยไม่มีทรัพย์สมบัติใดๆ บอกว่าอย่าให้สแกมเมอร์มานะเงินสดก็ไม่มีจ้ะเงินในแบงก์ก็ไม่มีค่ะ ไม่มีบ้านในไทยที่เป็นประเมินค่าได้ ไม่มีที่ดินที่สามารถประเมินค่า ในแบงก์ได้ ข่อยบ่มีรถยนต์ข่อยบ่มี ฟินแลนด์คือกันค่อยไม่มีทรัพย์สมบัติมีค่าใดๆทั้งสิ้น ทั้งสิ้นคือณตอนนี้บ่มีหยัง เผื่อใครที่จะเข้ามาแล้วเพราะช่วงอยู่ไทยก็มีมิตรพี่มิตรมิตรอ่ามิตร ไป เฮ็ดพรรคพวกข่อยหมู่ข่อยโดนกันโอ้โห เยอะอยู่เหมือนกันณจำนวนที่เขาไม่ควรที่จะมาเสียขนาดนี้แอบอ้างชื่อ แอบอ้างชื่อ แอบอ้างชื่อสร้างโปรไฟล์ให้ตัวเอง เป็นนักธุรกิจ อืมกูไปร้านใดๆมันก็ไปร้านใดๆ แอบแฝงตีเนียนข่อยนะยังมีคือผีบ่เสืองมันข่อยนี่เกือบจะโดนถ้าค่อยคบกันไปหมายถึงว่าถ้าเรื่องราวมันไม่เกิดขึ้นข่อยล่ามถึงเรื่องข่อยก็ออกสื่อไปได้ว่าด้วยเรื่องกฎหมาย มันจะมาในตีแบบเฮาก็บ่ได้คิดหยังเพราะเฮาบ่คิดจะไปโกงไปเป็นมิจฉาชีพอยู่แล้ว บ่คิดอยู่แล้วเออ นางก็ เนาะ คู่กรณีเดี๋ยวก็มีตามมาค่ะ น่าจะหลายรายอยู่ ไม่ได้ออกชื่อใครค่ะ เผื่อเขาผ่านเข้ามาฟังนะคะ ทุกอย่างอ่ะ อดีตมันแก้ไขไม่ได้ พักค่ะ ถ้าไม่อยากเพิ่มคดีก็พักนะคะ กรุณาชดเชยสิ่งที่คุณทำไปด้วย ทักหาเขาขอผ่อนส่งก็ได้ เพราะสั้นน่ะ เพราะฉะนั้นน่ะ เอ้ยเนียนมากเลย เนียนมาก โอ้ย เพิงมันนี่เพิงที่มันแมงวันเนี่ยเพราะแถวนี้มันเป็นสวนผลไม้ทำงานในสวนผลไม้เหรอคะไม่ค่ะ มาพักอ่ากระท่อมเถียงนาเพิ่นแต่บ่ได้เฮ็ดงานในฟาร์มเพราะงานในฟาร์มไม่มีและก่อนหน้านี้มีงานในฟาร์มข้อยก็ไม่ได้มาทำงาน เพราะว่าหยังข้อยบ่ได้อยู่นี่พุ่นข้อยเลี้ยงลูกอยู่บ้านตอนนี้คือมันว่างข้อยก็เลยมานอน อันอยู่บ้านเพิ่นบ้านฝรั่งเพิ่นก็ใจดีเพิ่นก็ให้อยู่อยู่รถเพิ่นก็ให้ใช้อืม ไม่มีอะไรเป็นของตัวเองนะคะพี่มิตรพี่มิตรพลาดแล้ว พี่มิตรพี่มิตรมาหาผิดคนแล้ว <laughs> พี่มิตรมาหาผิดคนแล้ว พี่มิตรเอ้ยแต่เพื่อนค่อยซวยอยู่หนึ่งสองและที่เราไม่รู้จักอีกมากมายนะคะบ่ว่าจังหวัดใดมิจฉาชีพจะมีอยู่ทุกที่ อืมสิเป็นอันหน้าท่านโอมานไปจังสันค่อยยังไม่ยังไม่ได้เสียหายข่อยยังบ่ได้เป็นผู้เสียหาย แต่คนรอบข้างน่ะเสียหาย แต่ข่อยก็เสียหายอยู่ในคำพูดที่เขาไปพูดว่า นี่นะ อ่าหนึ่งสองสามสี่ฉันรู้จักคนนั้นคนนั้นคนนี้คนนี้คนนั้นคนนั้นฉันนี่นะมีธุรกิจนี่นะฉันอ่าอืมอืมน้องมิกเลี้ยงแม่ได้สบายสบายทำไมมาลำบากจังคะแม่หรือแม่ทำเพื่อความสุขคะเจ้าไม่ได้ตามข่อยตอนแรกเนาะค่อยมาฟินแลนด์ด้วยว่าค่อยมีลูกอยู่ที่ประเทศฟินแลนด์สองคนสองคนคือลูกของพ่ออ่าไม่ใช่ลูกของแม่นกก็คือว่าพ่อเขาเป็นคนฟินแลนด์บิ๊กเป็นลูกคนไทยส่วนค่อยไปอยู่กับน้องบิ๊กแต่ด้วยต้องมาด้วยว่าเอกสารเพราะพ่อแม่แยกทางกันแต่เรายังดูแลลูกด้วยกันพ่อแม่โอเคตกลงกันรู้เรื่องไม่ได้ทะเลาะกันอะไรก็คือ ใบเอกสารของกฎฟินแลนด์ต้องมาอัปเดตปีละครั้งแต่ข่อยมาแต่จริงๆข่อยเข้าฟินแลนด์ปีละสองเทื่อ มาอัปเดตไม่ใช่หลายคนก็ถามว่ามาทำเอกสารเรื่องน้องจะไปไทยเหรอคะน้องโซเฟียกับน้องสั้นตะเรไม่ต้องทำเอกสารใดๆไปไทยเพราะคุณพ่อยินยอมให้ไปแต่คุณแม่มาทำเอกสารคุณพ่อกับคุณแม่เรื่องครอบครัว บ่ได้มีคดีอิหยังแต่เรามาทำทำตามกฎระเบียบที่คุณแม่ยังมีชีวิตอยู่คุณพ่อยังมีชีวิตอยู่เด็กต่ำกว่าสิบแปดปีสินะ ก็ว่าได้สำนีเป็นความลับไหมไม่เป็นความลับค่ะแต่ว่าเว้าไปคนกะสิงงกะสิถามข่อยคำคำเก่าข่อยก็เลยจะสิสามารถตอบบ่ได้หลายหลายเทื่อสินะ ค่อยมาทำธุระจ้า ข่อยกับลูกข่อยบ่ได้อยู่นำกันนะในฟินแลนด์ก็ไม่ได้อยู่ด้วยกันนะด้วยว่าแม่กับพ่อพักคนละจังหวัด ใครเอ่ยอ่ะยอมรับ ยอมรับแล้วบ่คืน ขอสิลงเด้อบัดนี้เด้อ มันบ่มีแดดของเจ้าแต่ว่าข่อยตั้งดำข่อยตั้งแหลกข่อยถือของ มีคนใส่ของของข่อย ว่าจ้าเฮ็ดธุระอยู่จ้า ทำธุระทำงานด้วยต้องทำมาหากินนะคะเก็บผลไม้สนุกไหมก็สนุกกับมวลก็ได้เงินนำแต่อยู่บ้านกับมวลบ่อยู่บ้านกับเบื่ออยู่บ้านกับบ่ได้เงินก็เข้าป่าก็ต้องเหนื่อยนิดนึงเออต้องเหนื่อยต้องปวดตัวนู่นนี่นั่นต้องทุกอย่างไม่มีอะไรได้มาฟรี มาละ ว้ายสิเปิดหลังรถมาเฮ็ดกระดอกกระเดียแท้ เปิดท้ายรถมา เอาเจ้าคือตั้งใจเงือกหลังรถมากแท้ไรจะถังสี่
เตรียมตัวเนาะ
เอาอันนี้ไปแล้วอยู่
บ่เป็นหยังเพราะว่ามันมันนี่ลูกค้ามาเอาตอนเย็นสามสามถัง
ได้ได้ได้แล้วบ่
ของข่อยได้แล้วกับแน่นกับอีกถังหนึงอยู่หัน
เอาเด็กหน่อยอีสาน
ข่อยเตรียมไข่เตรียมเขาไว้เรียบร้อยแล้ว
ป้าด
แล้ว
ครบทีมงานครบป่ะน่ะ ทีมเขามาหับแล้วตอนนี้มือเจ้า